อ่ะสวัสดีครับหลังจาก ต่อจากคลิปที่แล้วครับ นี่ก็จะเป็นการ ไถปลูก ไถปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ อันนี้จะเป็นการขั้นตอนการเตรียมดินนะ จากคลิปที่แล้วเราไปซื้อหญ้ามาเนาะ อันนี้ก็จะให้ดูว่า เราจะปลูกหญ้าครับ คอยมานะ มาช่วยกันปลูก เนี่ยเราจะตีดินให้ร่วน เนี่ยรอบแรกเราก็ไถก่อน เราจะไถทิ้งไว้ก่อน ไถเสร็จเสร็จเราก็มาปั่นปั่นให้มันเนียน แล้วเราก็จะโรยทำการโรยหญ้า โรยต้นกล้า โรยแล้วก็เราจะเอาโรตารี่ ย่ำครับ เราจะไม่ปั่นรอบสองเราจะย่ำ เดี๋ยวเราจะดูว่างอกหรือไม่งอก มารอติดตามชมกันครับ ตอนนี้เรากำลังขั้นตอนการปั่นดินครับ ปั่นให้มันเนียน ให้เรียบที่สุด พอได้ที่แล้วเราก็จะทำการโรยท่อนพันธุ์ครับ จะโรยให้มันทั่วๆ จะจะโรยไปให้หมดแล้วก็จะเอารถย่ำ อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ จะโรยให้เต็มนี่แหละ อ่ะต่อไปเราจะเป็นการย่ำครับ เราจะไม่ปั่นนะ เราไม่ปั่นแล้วเราจะเอาโรตารี่ โรตารี่เป็นตัวกดครับ คิดว่าจะขึ้นเหรอ เนี่ยเราจะกดให้ ให้เหมือนเป็นการปักครับเนี่ย เราจะเป็นการปัก
ไอ้ไอ้โขงก็ตัดไปเนี่ยมันขึ้นยังไม่รู้ หายโขงที่ออกตอนขึ้นเนี่ย แล้วนั่นไปตัดของบ้านไก่มา
ปกติเขาจะปั่นเนาะ เขาจะหว่านแล้วก็ก็ปั่นแต่นี่เรา เราจะแค่กดกดเอา ไม่ต้องให้มันจมไง
แต่ก็มีน้ำลด ก็ฝนตกมาแล้วแจ๋วด้วยเลย
อืม ฝนตกแล้วคืนนี้แหละเห็นไหมเนี่ย
มันตกมาแล้วได้ฉีดยา หญ้าหรือจะนาหรือหญ้า
นี่ครับเขาบอกว่ามันงอกงอกเร็วกว่าปั่น งอกเร็วกว่าปั่นเพราะว่ามัน มันอยู่แถวบนๆนะมันไม่ลึก
แล้วก็ด่าโอ้โหแบบนี้ได้นะ รถจักรรถจักรเนี้ย
อืม
กระดาษก็มีหน้าแล้วมันก็ใช้สปริงเกอร์เลย
เราจะหวานหวานให้เต็มแล้วเราจะยำให้หมด เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่งเราต้องมาดูความคืบหน้า เดือนหนึ่งน่าจะขึ้นไหม น่าจะขึ้นเนาะ
เดือนแล้ว ได้แล้วก่อน
นะน่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งครับสำหรับใครที่อยากลอง ปลูกแบบแบบไม่ต้องปั่นนะ ไม่ต้องปั่นแต่เอาโรตารี่แบบย่ำเอา พื้นที่ก็ประมาณสามงานครับประมาณสามงาน หมดท่อนพันไปสองร้อย ประมาณสองร้อยห้าสิบครับ ไม่รู้ว่าหนาหรือบางนะ แต่ด้วยสายตาแล้วเราดูมันน่าจะหนา หนาพอประมาณ งอกไม่งอกเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอันนี้คือที่เหลือนะ ที่เหลือจากสามร้อยโล แต่ว่าเราซื้อมาสามร้อยโล เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังยังไม่ย่ำนะเดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่าง ฝั่งนี้ยังไม่ย่ำฝั่งนี้ย่ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเราจะมา อัปเดตว่าเราจะปลูกวิธีนี้มันจะงอกดีไหม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ